วิดีโอเรื่องมารู้จักโปรแกรม flip Album โปรแกรม flip Album เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการนำเสนอสื่อออกมาในรูปแบบ 3D เพจ Flip Album Interface และมีชื่อเรียกเฉพาะว่า Flipbook ผลงานที่ได้นี้สามารถนำเสนอได้ทั้งแบบออฟไลน์ด้วยความสามารถของ Auto Run อัตโนมัติและออนไลน์ ความหมายของ e-book e-book เป็นคำภาษาต่างประเทศ ย่อมาจากคำว่า Electronic Book หมายถึงหนังสือที่สร้างขึ้นด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ มีลักษณะเป็นเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ โดยปกติจะเป็นแฟ้มข้อมูลที่สามารถอ่านเอกสารผ่านทางหน้าจอคอมพิวเตอร์ ทั้งในระบบออฟไลน์และออนไลน์ คุณลักษณะของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นี้สามารถเชื่อมโยงจุดไปยังส่วนต่างๆของหนังสือ เว็บไซต์ต่างๆ ตลอดจนมีปฏิสัมพันธ์และโต้ตอบกับผู้เรียนได้ นอกจากนั้นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์สามารถแทรกภาพ เสียง ภาพเคลื่อนไหว แบบทดสอบ และสามารถสั่งพิมพ์เอกสารที่ต้องการออกทางเครื่องพิมพ์ได้ อีกประการหนึ่งที่สำคัญก็คือ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์สามารถปรับปรุงข้อมูลให้ทันสมัยได้ตลอดเวลา ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้จะไม่มีในหนังสือธรรมดาทั่วไป โปรแกรมที่นิยมใช้สร้างอีบุ๊ก โปรแกรมที่นิยมใช้สร้างอีบุ๊กมีอยู่หลายโปรแกรม แต่ที่นิยมใช้กันมาในปัจจุบันได้แก่ 1. โปรแกรมชุด Flip Album 2. Desktop Author 3. โปรแกรม Flash Album Deluxe ชุดโปรแกรมทั้ง 3 จะต้องติดตั้งโปรแกรมสำหรับอ่านอีบุ๊กด้วย มิฉะนั้นแล้วจะเปิดเอกสารไม่ได้ ซึ่งประกอบด้วย โปรแกรมชุด Flip Album ตัวอ่านคือ Flip Viewer โปรแกรมชุด Desktop Author ตัวอ่านคือ DNL Reader และโปรแกรม Flash Album Deluxe ตัวอ่านคือ Flash Player